สวัสดีค่ะ พบกับอีทที่ปรึกษาการขายโตโยต้ากำแพงเพชรฮั่วเฮงหลีนะคะ อีทจะพาทุกท่านมาพบกับโตโยต้ายาริสสปอร์ตพรีเมียมเซฟตี้ตัวนี้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะโตโยต้ากำแพงเพชรขอมอบข้อเสนอพิเศษนะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ซื้อรถวันนี้เลือกรับส่วนลดเพิ่ม สองหมื่น บาท หรือเลือกรับแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีแสนโล สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ อีจะมีอะไรมาแนะนำฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ